สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาน่าก็จะมาเปลี่ยนกรงแฮมสเตอร์อีกแล้วนะคะ ก็คือทำความสะอาดกรงนะคะ แต่ว่าวันนี้จาน่าก็เปลี่ยนมาใช้เป็นก้านปอแทนแล้วนะคะ อันนี้จาน่าซื้อมาเป็นถุงใหญ่เลยนะคะ อันนี้สำหรับกระต่ายนะคะ แต่ว่าแฮมสเตอร์เนี่ยก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน ค่ะสาเหตุที่จาน่าเปลี่ยนมาใช้เป็นก้านปอนะคะ ก็เพราะว่าก้านปอเนี่ยเมื่อจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นแท่งๆเล็กๆนะคะ แล้วพวกนี้มันจะมีฝุ่นน้อยกว่าขี้เลื่อยนะคะจาน่าก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นก้านปอแทนค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นี่นะคะให้ดูใกล้ๆค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะห่อนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ น่าจะใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันถุงใหญ่มากค่ะ ค่ะนี่ก็คือด้านล่างนะคะ ตรงที่มอคค่าอยู่นะคะสกปรกมากเลยเดี๋ยวจาน่าก็จะเอาไปทิ้งแล้วก็ทำปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ น่ารักจังเลย น่ารักเนาะ ถ้าเสร็จแล้วเราก็เติมก้านปอลงไปเลยนะคะ
อ่ามาเป่าเค้กกันหน่อยแล้วเด็กๆ
ถ้าเสร็จแล้วเราก็เอาของเล่นของเขาวางกลับเข้าไปนะคะ ส่วนทรายทำความสะอาดนะคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจะได้หลงเหลือให้มันมีกลิ่นอยู่นะคะ แล้วก็ติดกลับเข้าไปเหมือนเดิม โอเค เสร็จแล้วเราก็พามอคค่ากลับมาอยู่บ้านใหม่นะคะ พามอคค่ากลับเข้าไป มอคค่ามาสิ ค่ะส่วนของมอคค่าก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ส่วนของอลิสค่ะ แล้วก็เอาใส่ใส่กลับเข้าไป แล้วก็อาหาร ของอลิสก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะน่าไปพาตัวอลิสกลับมาก่อนค่ะ อ่า พาอลิสกลับมาแล้ว เย้ เดี๋ยว ค่ะ ก็ให้รางวัลอลิสกับมอคค่านะคะ อุ้ย ก็คือให้บวบเป็นรางวัลนะคะ ที่ได้ยอมให้เปลี่ยนกรง ค่ะอลิสก็กินบวบอยู่นะคะ มีกินน่าอร่อยเลย อลิสนี่ได้บวบแล้วกินทันทีเลยนะคะ